มาครับสวัสดีครับพี่น้อง มากินก๋วยจั๊บครับยามมื้อแลงครับ ก๋วยจั๊บสูตรอุบล สูตรอุบลแซ่บๆเลยพี่น้อง ปรุงเรียบร้อยครับ ใส่ตีนไก่ นะครับแซ่บๆกันก๋วยจั๊บสูตรอุบลครับพี่น้อง นะครับ หืม ฮ้อน อืม
เนี่ยแช่บอกเกียร์
ครับ อืม อืม โอ้ย อืม แซ่บเลยพี่น้องก๋วยจั๊บอุบล มันต้องกินเส้น เส้นเล็ก อืม อืม ฮ้อนแฮงพี่น้อง ต้มใหม่ๆฮ้อน อืมดูตีนไก่ ก๋วยจั๊บอุบลต้องใส่ตีนไก่ครับพี่น้อง อืม
ว่าแสบท้อง
ใส่ตีนไก่ใส่หมูยอ ใส่เลือด ใส่คะน้า จะได้ จึงจะครบสูตรอุบลครับ อืม คะน้าอ่อนๆ อืม อุบลมีหมูยอ ตีนไก่ ตีนไก่ แล้วก็คะน้า พริกต้องเป็นพริกเผาพี่น้องจั่งแซ่บ พริกป่นธรรมดาบ่แซ่บครับ อืม แต่อร่อยทวีคูณใส่ไข่พร้อมพิเศษ <laughs> อันนี้ทำกินเองนะครับ แม่สีเป็นเห็ดครับ ฝีมือนี่ขายได้เลย แม่สี ตีนไก่ เอาครับพี่น้อง เอาพี่น้องกดไลค์กดแชร์เอาไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ